เราโดน Wecare Auto Care Center ตกแล้วด้วยบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาท แถมฟรี 9 รายการมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เราอยู่ที่สาขานวมินทร์155 เมื่อเรามาถึงแล้วพี่พนักงานก็จะมาสอบถามข้อมูลของเรา และตรงนี้จะเป็นที่รับรองค่ะ มีที่รับรองดูสะดวกสบาย และมีที่รับรองสำหรับเด็กๆด้วย ตรงนี้ก็บริการน้ำดื่มกาแฟค่ะ ใครหิวก็สามารถรับประทานตรงนี้ได้ ระหว่างรอตรวจเช็ครถเลยค่ะ ต่อไปก็ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และตรงนี้เขาตรวจเช็คอย่างละเอียดมากๆเลย เช็คทั้งลูกหมากคันชักคันส่งนะคะ เช็คลูกปืนให้เราด้วย แล้วเขาก็ยังมาฟังเสียงเช็คลูกรอกหน้าเครื่องให้เราเช็คแบตเตอรี่ของเราว่าเป็นยังไงบ้าง
พี่
ช่างเขาตรวจละเอียดและใส่ใจมากๆเลย แล้วตรงนี้เขายังเช็คลมยางแล้วก็เติมลมไนโตรเจนให้เราด้วยนำกรองแอร์มาเป่าฝุ่นออกให้เรา แล้วก็เป็นการตรวจเช็คเครื่อง 30 รายการตรงนี้ไม่พบปัญหาใด ๆ ค่ะ
ถ้ามุดเครื่องยนต์พี่มีปัญหามันก็จะขึ้นแจ้งว่ามีปัญหาตรงไหนส่วนไหน
ไปแอบดูพี่ๆเขาล้างรถดีกว่าค่ะนี่ขั้นตอนการล้างรถของพี่ๆเขามีทั้งดูดฝุ่นแล้วก็เติมน้ำยากระจกล้างรถให้เราด้วย แล้วก็มีการสตรีมช่องแอร์ด้วยพ่นควันฆ่าเชื้อโรคในห้องโดยสารของเราด้วยค่ะ คือควันเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน บริการแถมเขาเยอะจริง ๆ ต่อไปเป็นการพ่นห้องเครื่องกันหนูและแมลงเคลือบล้อนะคะ ตัวนี้แล้วก็เคลือบกระจกให้ด้วย หลังจากเสร็จแล้วพี่พนักงานก็จะมาชี้แจงว่าเราทำอะไรไปบ้างค่ะ บอกเลยนะคะ โปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาท แถมจริงค่ะไม่บวกเพิ่มย้ำเลยนะคะ โปรราคา 999 บาท โปรสุดปังรับต้นปีทางการติดต่อมี
ช่องปี
2 สาขา สาขาที่บางนาและสาขานวมินทร์155 โอ้โห ขั้นตอนของเขาประทับใจมากๆ เปลี่ยนน้ำมันที่ Wecare Auto คุ้มสุดๆไปเลย